กินปลาค่ะ ไปตลาดนัดกลับมา ได้ปลา ทอดปลา แค่นี้ คิดเป็นเงินไทย ข้อยซื้อมา 10 ยูโร 10 ยูโรก็บัก 300 เท่าใด 360 บาท 10 ยูโร กินสองคน อร่อย แซ่บค่ะแซ่บ แซ่บแฮง กินบ่ คำใหญ่ๆ โตๆ ซอสสามรส ไปซื้อปลาก็ได้แต่ปลา ซอสของเราเอง ไปแล้วก็ผิดหวังมื้อนี้ ตลาดนัด ของขายไม่เยอะ มีน้อยๆ ธรรมดาวันพุธวันอังคารมันสิหลาย เขาเจ้าหยุดปีใหม่หั่นล่ะ มันหัวแต่เป็นวันคริสต์มาสหัวแต่แล้ว ของบ่หลาย แต่ก็ยังดีที่เขามาขาย พ่อค้าขายปลาก็เก่งๆ คั่วปลาก็ไว ตัดหัวตัดหาง ซื้อปลาให้เขาคั่วให้พร้อม เขาก็ถาม ฝรั่งก็ถาม เอาหัวมันออกไหม ว่า เอาออก คันดอก เอาขี้ เอาหัวออก เอาหางออก เอาก้างออก เอาครีบมันนั่นน่ะออก ตัดออกให้เบิดหั่นดอก เขาเฮ็ดไวไว ข้อยบ่เคยเห็นดอก ฝรั่งคั่วปลาไวปานนั้น มืออาชีพ เฮ็ดดูต่อดูมันก็ ความชำนาญมันก็ไว ข้อยไปข้อยก็ไปถ่ายรูป ถ่ายวิดีโอเขาก็ยิ้มเป้ยเป้ย แต่ก็บ่ไปถ่ายคนดอก ถ่ายเอาปลา แซ่บ ซอสแซ่บ ซอสสามรสเอามาปนกัน ผสมเอาเอง เฮ็ดเอาเอง กินกับปลาอร่อย นี่นะ ข้อยอยากไปเฮ็ดขายอยู่บ้านเฮา ทอดปลาก็มีแต่เนื้อปลา เห็นบ่ เขาบ่ใส่หยังหลายเลย ปลารสชาติ ปลาบ่มีรสชาติ แต่ว่าเฮาก็มากินกับซอสกับหยังมันก็แซ่บ บ้านเฮาเขาเฮ็ดทอดปลา เขาใส่เครื่องครบ เพราะว่าคนบ้านเฮานั่น ทอดปลานิลปลาหยังซี้ เขาเอามากินกับข้าว มันก็เลยหมักแบบแซ่บๆ นัวๆ เลย แต่ทางนี้นะเขาเฮ็ด เขาทอดเอามากินเล่น กินบ่ใส่ข้าว กินเล่น เขาบ่ใส่เกลือ บ่ใส่หยังหลาย ให้รสชาติให้มันเป็นปลาเลย รสชาติของปลา มันใส่ก็สิใส่พริกไทย ส้ม เอาพริกไทยก็ใส่ทีหลัง เขาทอด ใส่แป้ง ใส่แป้ง คนเล่ใส่แป้งก็ลงทอด ลงทอด แผนกทอดก็ทอด แผนกขายก็ขาย คนไปหุ้ม เป็นตามันหั่นดอกข้อยว่า ลูกค้าหลายปานใดก็เป็นตามัน